สวัสดีครับ สวัสดีครับนุนันทภูมิครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องระบบราก ระบบรากกับ การใส่ปุ๋ยให้ฟังนะครับ จากวันนั้นที่เคยคุยไปนะครับว่าความสำคัญของ หัวใจของการลดต้นทุน นะครับ หัวใจของการลดต้นทุนก็คือหกประสานที่ผมพูดไปนะครับ ก็มีราก กิ่งใบดอกผล แล้วก็มีน้ำเป็นประธาน นะครับ วันนี้จะคุยระบบรากให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วระบบรากมีความสำคัญกับต้นพืชมาก มากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ระบบรากคือหัวใจของการสรรหาธาตุอาหารขึ้นไป ให้กับต้นพืช นะครับ เอาไปเลี้ยงในเรื่องของการสังเคราะห์แสง ในเรื่องของการสร้างพลังงาน ในเรื่องของขนถ่ายพลังงาน ลงมาสู่ท้องกิ่ง ลงมาขยายลำต้น ขยายกิ่ง แล้วก็แตกรากใหม่นะครับ เป็นวงจรของเขาเลย วงจรของระบบรากที่จะเอาธาตุอาหารขึ้นไป เพราะฉะนั้นระบบรากคือหัวใจของการเจริญเติบโตของพืช เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็น ต้นพืชเวลาที่เรามองไปในต้นทุเรียนของเราเนี่ยครับ สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรบ้างครับ ใบ กิ่งก้านสาขา ลำต้นนะครับ แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นคือระบบราก นะครับ แต่ละไอสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่แหละมันสำคัญที่สุดของต้นพืชของต้นทุเรียนแล้วนะครับ ในสิ่งที่เรามองไปสมมุติเรามองทุเรียนต้นหนึ่งแบบนี้ เรามองไปทุเรียนในต้นหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นความสวยงามของใบก่อนเลย แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือความลำบากยากเข็ญของระบบราก ที่จะต้องนำพาธาตุอาหารเนี่ยไปให้กับเรา นะครับ แต่ซึ่งนั่นแหละหัวใจมันนะครับ ต้นจะตายต้นจะป่วยมาจากระบบรากทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลระบบรากของเขาให้ดีนะครับ การดูแลระบบรากเริ่มต้นอย่างไรได้บ้าง ก็คือต้องสรรหาอะไรที่เป็นประโยชน์กับเขา อะไรที่เราใส่เข้าไปแล้วมันไม่ทำลาย ไม่ทำลายเขา นะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเขาคือหัวใจของการดำรงชีพนะ เขาคือหัวใจของการดำรงชีพ เพราะเขาต้องใช้ระบบรากเนี่ยไปทำมาหากิน ทำมาหาธาตุอาหารให้กับเรา แม้ว่าเราจะฉีดพ่นทางใบช่วยก็ตาม แต่ประโยชน์มันได้น้อยมาก ฉีดร้อยได้สามสิบ ฉีดร้อยได้ยี่สิบห้า นะครับ วันไหนฝนตกตก วันไหนแดดจะจัดฉีดร้อยได้ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น ระบบรากเลยสำคัญ นะครับ แล้วระบบรากเนี่ย รากจะดีได้มาจากอะไร มาจากดิน เพราะว่ารากอยู่ที่ดิน เรามองไม่เห็น มันอยู่ในดิน อยู่ใต้ดิน อาจจะขึ้นมาผิวดินบ้าง นั่นคือบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ ถ้ารากขึ้นมาบนดินแล้วทำให้เราเห็น เห็นรากที่มันขาวอวบอ้วนนะครับ แบบเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่ารากที่สมบูรณ์คือเราเห็นแต่ถ้าเกิดเรามองไปที่ดินของเราเลยหรือว่าไปกวาดโคลนไปอะไรโคลนเลยมองไม่เห็นระบบรากเลยอันนี้ถือว่าแย่แล้วนะ นะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของรากที่ดีนะครับสิ่งที่เขา เขาจะดีได้เออระบบรากจะดีได้เราต้องไปสร้างที่อยู่ของเขาให้มันดีก็คือดินบริเวณนั้นบริเวณทรงพุ่ม อาจจะเกินทรงพุ่มเข้ามาเราต้องไปปรับตรงนั้นน่ะให้มันมีความสมบูรณ์ นะครับ คือรากจะดีได้ที่อยู่ต้องดีด้วยก็คือที่อยู่เขาก็คือดินณบริเวณนั้นน่ะต้องดีด้วย นะครับแล้วเราจะปรับโครงสร้างดินยังไงให้สมดุล หรือว่าเหมาะสมกับระบบราก มันจะมันจะเข้ามาถึงปัจจัยที่เราให้เขาเลยนะคือปุ๋ยที่เราให้กับเขาจะไปทำร้ายเขาหรือจะไปส่งเสริมเขานะครับองค์ประกอบของดินที่ดี องค์ประกอบของดินที่ดีแล้วระบบรากเนี่ยเขาอยู่ได้แบบสมบูรณ์เนี่ย ต้องมีสามองค์ประกอบ นะครับไปบรรยายที่ไหนผมก็จะบอกสามองค์ประกอบนี้ตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจของการเจริญเติบโตการที่เราจะได้ทุเรียนคุณภาพ ไม่ใช่ว่าเอาใช้ปุ๋ยอะไรแล้วได้ทุเรียนคุณภาพนะไม่ใช่มันมาจากระบบรากที่เรามีคุณภาพก่อนเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเอาไปใส่ให้กับเขาต้องมีสามองค์ประกอบนี้เพราะว่าสามองค์ประกอบนี้มันจะทำให้ระบบรากเขาดีแล้วก็มีความสมบูรณ์ นะครับ ตัวแรกเลยโครงสร้างแรกคือโครงสร้างทางอินทรีย์วัตถุครับ ดินจะต้องมีความโปร่งร่วนซุยนะครับมีการแลกเปลี่ยนระดับน้ำกับ อากาศได้นะครับเขาเรียกว่าความโปร่งร่วนซุยนั่นแหละนะครับระบายน้ำได้ดีไม่จับกันเป็นก้อนเหนียวอะไรประมาณนั้นนะครับต้องมีความร่วนซุยต้องมีอินทรีย์วัตถุที่จะเข้าไปช่วยตรงนี้นะครับช่วยในการปลดปล่อยธาตุอาหารด้วยสร้างอาหารด้วยเป็นอาหารของ จุลินทรีย์ด้วยก็คือโครงสร้างที่สองโครงสร้างที่สองครับ ต้องมีจุลินทรีย์ที่ดี เพราะว่า ไอ้ตัว จุลินทรีย์ที่ดีมีไส้เดือนนะครับมีจุลินทรีย์ต่างๆที่จะเข้าไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเนี่ยครับให้มาเป็นปุ๋ยได้อีกทางหนึ่งนะครับก็จะเกิดโครงสร้างทาง ทางเคมีนะครับก็คือตัวที่สาม จะเกิดโครงสร้างทางเคมีขึ้นมาแต่นะครับโครงสร้างทางเคมีที่ได้จากจุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างทางเคมีที่น้อยๆก็คือได้ธาตุอาหารที่น้อยๆจริงๆได้หมดเลยนะได้ครบหมดเลยนะ แค่จุลินทรีย์ไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเนี่ยสามารถสร้างโครงสร้างทางเคมีได้ครบทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมทองอะไรพวกนี้คือได้ครบหมดเลยเพียงแต่ว่ามันมีปริมาณไม่เพียงพอที่จะเอาไปตอบสนองในเรื่องของความสมบูรณ์ของทุเรียนสมมุติเรามีต้นทุเรียนประมาณแปดปี แปดปีไว้ลูกได้แปดสิบลูกในต้นนี้นะ อ่าแล้วก็ทุกลูกต้องอยู่ในไซส์ประมาณสักสาม สี่ ห้าแบบเนี้ยแล้วเราไปคาดหวังแค่อินทรีย์วัตถุกับโครงสร้างทางจุลินทรีย์ที่จะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้กับเราแล้วเกิดเป็นโครงสร้างทางเคมีเอาไปเลี้ยงต้นขนาดนี้ เพื่อทำให้ใบสมบูรณ์เพื่อทำให้ลูกสมบูรณ์มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการเติมโครงสร้างทางเคมีลงไปก็คือปุ๋ยต่างๆทุกวันนี้แหละ นะครับที่เราใส่ให้กับเขานะครับ แต่การที่เราไปใส่แต่เราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไอ้โครงสร้างแรกเลยเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างสามตัวนี้จริงๆสามตัวนี้ต้องสมดุลกันนะครับอย่างอ่า อย่างทุเรียนอย่างเงี้ย พืชทุเรียนเป็นหลักเลยพืชทุเรียนเป็นระบบรากตื้นเวลามันกระทบมันกระทบเร็วพอมันกระทบเร็วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เราใส่ให้กับเขาเนี่ย เออหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการละกันอ่ะสิ่งที่ทุเรียนต้องการจากเราเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการในปริมาณที่มันเยอะ เช่นอุ้ย เอ็น พี เค สูตรเสมอแม่งต้องยี่สิบเสมอเว้ยเยอะๆไปเลยไม่ใช่ เขาต้องการครบเพราะว่าการการที่เขาจะเอาธาตุอาหารไปใช้หรือว่าการปลดปล่อยธาตุอาหารจากดินมันจะมีค่า พี เอช เข้ามาด้วยนะครับระบบรากจะนำไปใช้ได้หรือไม่ได้มาจากโครงสร้างดินที่ดีก่อนพอโครงสร้างดินที่ดีค่า พี เอช ต้องสมต้องเหมาะสม ระบบรากที่สมบูรณ์ก็จะนำธาตุอาหารเราต่างๆเหล่านี้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับมันก็จะได้ธาตุอาหารที่ครบนะครับแต่ไม่ได้ต้องการเยอะ มันจะมีสัดส่วนในแต่ละตัวแต่เขาใช้ตัวน้อยเป็นตัวกำหนด เช่นถ้าเกิดเรามี เอ็น พี เค เนี่ยประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะได้เราใส่ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายังเอาไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีตัว ธาตุอาหารที่ตัวน้อยๆอย่างเช่นโบลอนอย่างเงี้ยโบลอนต้องการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ ถ้าโบลอนมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โบลอนจริงๆแล้วเรามีไม่มีเลยก็ได้อะสมมุติเราไม่มีโบลอนเลยแสดงว่าธาตุอาหารทุกตัวเนี่ยนำไปใช้ไม่ได้เลยถูกตึงหมดเลย เพราะมันต้องมีครบทุกตัวเขาถึงจะเอาไปใช้ได้เขาต้องการธาตุอาหารที่ครบ ไม่ได้ต้องการธาตุอาหารที่เยอะนี่คือหัวใจของเขา หัวใจของการนำอาหารไปใช้ของระบบรากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ระบบรากต้องดีก่อน ระบบรากที่ดีมาจากดินที่มีโครงสร้างที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือสามโครงสร้างนี้และมีค่า พี เอช ที่สมดุล นะครับต้นพืชก็ระบบรากก็จะสมบูรณ์ได้เมื่อระบบรากสมบูรณ์ค่า พี เอช มันสมดุลกันอยู่แล้วเขาสามารถนำธาตุอาหารที่ครบเนี่ยไปใช้ได้นะครับเขาไม่ได้ต้องการธาตุอาหารที่เยอะแต่ต้องการธาตุอาหารที่ครบนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็เลยตอบโจทย์นะครับ ผมเนี่ยเอาจริงๆผมใช้มาสิบปีอะงานวิจัยจริงๆเขาทำกันแค่ห้าปีเองนะ ก็เอาออกมาตีแผ่แล้วเอามาให้ใช้กันแล้ว ผมใช้มาสิบปีเนี่ย ผมเชื่อว่างานวิจัยที่ผมทำเนี่ย สิบปีอะ แล้วการันตีด้วย ด้วยผลลัพธ์แล้วกันผลลัพธ์หลายๆสวนหลายๆแปลงทำไมสวนนรินทร์ทองคำพิมพ์เป็นเบอร์หนึ่งอุบลได้ด้วยการใช้ปุ๋ยสูตรเดียว นะครับ อินทรีย์เคมีสูตรเดียวทำไมถึงเป็นเบอร์หนึ่งของอุบลได้เป็นเบอร์หนึ่งทางด้าน ผลผลิตต่อต้นนะไซส์ทรงมาตรฐานส่งออกแล้วก็ผลผลิตต่อต้นได้ นะครับ นี่แหละ สองร้อยต้นสามสิบห้าตันแบบนี้ นะครับทำไมเขาถึงทำได้ด้วย ปุ๋ยสูตรเดียวเพราะว่าปุ๋ยไอ้สูตรเดียวตรงนี้มันสามารถให้องค์ประกอบครบสามองค์ประกอบที่ผมพูดไปไม่ทำลายระบบราก นะครับ อ่ะแล้วก็มีรอบการใส่ที่ชัดเจนรอบการใส่เนี่ย ผมใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ไว้ในตัวสีน้ำเงิน ตัวนี้คือรอบการใส่ นะครับ ไม่รู้ได้ไปแล้วมีสองภาษาด้วยนะครับมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่ามันมีมันมีต่างต่างประเทศด้วยเนาะ นะครับก็ก็เลยอยากให้ลองเปิดใจนะครับวันนี้ฝากไว้ฝากไว้ด้วยนะเมื่อกี้ให้ข้อมูลไปแล้วว่าระบบรากสัมพันธ์ยังไงกับปุ๋ยนะครับ แล้วปุ๋ยที่ดีต้องมีครบสามองค์ประกอบวันนี้ก็เลยฝากปุ๋ยสักหน่อยนึงนะครับวันนี้ผมทำตัวใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสามเก้าเก้า อ่ามีแคลเซียมด้วยมีแมกมีแมกนีเซียมแล้วก็มีซัลเฟต นะครับมีซัลเฟอร์ด้วย ก็ขึ้นทะเบียนเป็นสามเก้าเก้า แมก แคล แคลแมกซัลเฟตแล้วกันแคลแมกซัลเฟตสามเก้าเก้าแคลแมกซัลเฟตเอามาตอบสนองช่วงใดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนถามมาหลังจากที่ บอกไปว่ากำลังทำอยู่แล้วกำลังขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการการเกษตรอยู่ตอนนี้เป็นกระสอบขาวอยู่นะครับเอามาทดลองใช้ ก็คือ ให้แยกส่วนชัดเจนเลยเพราะว่าต้นพืชเนี่ยมีแค่สององค์ประกอบ นะครับไม่ว่าผมจะพูดไปมีหกภาษาที่ผมพูดเนาะก็คือรากกิ่งใบดอกผลแล้วก็ระบบน้ำเป็นประธานสภาพอากาศเป็นตัวแปรนะครับก็คือเจ็ดอย่างนั่นแหละอ่ะมีสภาพอากาศเป็นตัวแปรสำคัญนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้เจ็ดตัวเนี้ย ซ่อนอยู่ในสองโครงสร้างของพืชก็คือโครงสร้างการเจริญเติบโต นะครับ โครงสร้างการเจริญเติบโตแล้วก็โครงสร้างของการขยายพันธุ์ก็คือการติดดอกออกผลเราก็จะเริ่มตั้งแต่ใบเพสะสมอาหารเพื่อการออกดอกนี่แหละนะครับนั่นคือเรียกว่าโครงสร้างของการขยายพันธุ์ต้นพืชมีแค่สองโครงสร้างนี้ครับหนีไม่ได้ นะครับหนีไม่ได้ แล้ว ผมทำปุ๋ยออกมาก็คืองั้นเอา หกสามสาม สี่จุดแปด เอส เนี่ยไปใช้โครงสร้างที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับจะได้ชัดเจนเมื่อก่อนเราใช้ตัวเดียวจบทั้งสองโครงสร้างเนาะแล้วก็ไป คำนวณการให้น้ำเอาไปจับไปจับสังเกตจับอาการการให้น้ำ นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะ นะเป็นสิบปีมาแล้วเนี่ยนะนะครับแต่ตอนนี้ก็เลยทำอ่าสามเก้าเก้ามาเอาเอาไว้มาช่วยในเรื่องของการขยายพันธุ์เลยแล้วกัน นะครับจะได้ชัดเจนว่าอ่ะสูตร หกสามสาม สี่จุดแปด เอส เนี่ยคุณเอาไปใช้ในช่วงของการเจริญเติบโตนะ นะครับแล้วก็ไอ้สามเก้าเก้า เอาแม็กซัลเฟตเนี่ยคุณเอาไปใช้ในช่วงของการขยายพันธุ์นะก็คือสะสมอาหารเพื่อการออกดอกสะอ่าบำรุงดอกแล้วก็บำรุงผลใช้ยันตัดผลผลิตไปเลยนะคือใช้สามเก้าเก้า อ่าแคลแม็กซัลเฟตแต่ราคาสูงกว่านะนะครับเพราะว่าถ้าเอาในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับไอ้ตัว สี่จุดแปด เอส เนี่ย หกสามสาม สี่จุดแปด เอส เนี่ยอ่าราคาขายอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเนาะแต่ตัวสามเก้าเก้า แคลแม็กซัลเฟตเนี่ยราคาขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทยี่สิบห้ากิโลเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนั้นเป็น ratio หนึ่งสามสาม ratio เดียวกันกับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ซึ่งราคาค่อนข้างสูง นะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ก็เลยบีบราคามาได้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกระสอบยี่สิบห้ากิโลนะครับก็ฝากไว้นะครับปุ๋ยที่ดีต้องมีสามองค์ประกอบ มีอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์หาเติมได้นะครับแล้วก็ มีโครงสร้างทางเคมี นะครับแล้วก็ชัดเจนตอบสนองให้ดินดีเมื่อดินดีระบบรากก็ดีเมื่อระบบรากดี ลำต้นกิ่งก้านสาขาใบดีเมื่อลำต้นกิ่งก้านสาขาใบดีก็ส่งผลไปที่ดอกที่ดี มีปริมาณที่เยอะ มีคุณภาพ นะครับแล้วก็ส่งผลเมื่อดอกมีมีปริมาณที่เยอะมีคุณภาพ นะครับเราก็สามารถที่จะมีผลผลิตที่มีคุณภาพมาตรฐานส่งออกได้นะครับสำหรับวันนี้ เล่าให้ฟังแค่นี้ครับสวัสดีครับ